ได้ครับผม
ได้ครับ
อ่า อ่ะวันนี้
ครับผม
มีรางวัลในมือ
สวัสดีครับ
เราเราต้องตรวจหน่อยแล้วล่ะ
ครับ ก็วันนี้นะครับทาง Y Universe นะครับ มอบรางวัลนี้ให้กับทั้งทีมนักแสดงสายเทวดานะครับ นั่นก็คือสาขาทีมนักแสดงยอดเยี่ยมนั่นเองครับ
เย้
จากนี้เรื่องอะไรครับ
ครับ จากเรื่องสายรหัสเทวดาครับผม
ครับสายรหัสเทวดาครับผม
วันนี้คือมาสอง
ครับ มาสองจากสามสิบ
โอ้โห
ครับ
ถึงไหมถึงนะ
ถึงถึงถึง
สามสิบคน
ครับ มาสองจากสามสิบนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ทุกคนมีภารกิจของตัวเองก็เลย วันนี้มารับรางวัลแทนให้ครับ เดี๋ยวเอากลับไปฝากเพื่อนๆครับผม
รู้สึกยังไงบ้างคะโหกระแสดีแบบต่อเนื่อง
ก็ จริง ๆ แล้วอ่ะผู้เข้าชิงรางวัลเรื่องอื่นๆอ่ะก็ก็แบบว่าได้ติดตามเหมือนกันครับ เป็นเรื่องที่ดีมาก แล้วก็ขอบคุณมากๆที่ให้รางวัลนี้กับสายรหัสเทวดาครับ ก็จริงๆแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องซีรีส์ขนาดยาวเรื่องแรกๆของ จี เอ็ม ที วี ครับ ก็มีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตอน นักแสดงก็เยอะมากครับ ก็พวกเราทำงานกันมาอย่างยาวนาน แล้วก็สนิทกันมากๆครับ ก็ขอบคุณมากๆครับที่ทำให้รู้สึกว่าความสนิทของเรามันส่งไปถึงคนดูได้ครับ
ครับก็รู้สึกดีใจมากๆที่ซีรีส์สายรหัสเทวดาได้รางวัลนะครับผมก็รู้สึกหายเหนื่อยเพราะว่าอย่างที่พี่จูบอกทุกๆคนทำงานกันเหนื่อยมากเราถ่ายทำทั้งหมดประมาณหกสิบกว่าคิวเนาะ
ครับ ครับ
ก็รู้สึกหายเหนื่อยแทนเพื่อนๆทุกคนครับแล้วก็ดีใจมากๆครับ
ครับผม
เพื่อนฝากคำขอบคุณอะไรมาไหม
ครับ ก็จริงๆอะอยากขอบคุณหลายฝ่ายเลยก่อนหนึ่งก็ขอบคุณ จี เอ็ม ที วี ครับ ที่ได้สร้างซีรีส์เรื่องนี้มานะครับ ขอบคุณนักเขียนของเรานะครับ คุณจิตติเรนนั่นเองนะครับ ขอบคุณผู้กำกับครับอโลนิวนะครับ แล้วก็ขอบคุณผู้ผลิตนะครับ โปรดิวเซอร์ต่างๆนะครับ พี่เอ็กซ์พี่เอโกะขอบคุณมากๆครับ ที่คอยเอ็นดูเหล่านักแสดงสายรหัสเทวดาครับ แล้วก็ขอบคุณ Y Universe ด้วยครับสำหรับรางวัลนี้ครับผม
ครับผมผมก็เสริมแค่อยากขอบคุณผู้ชมทางบ้านนะครับแล้วก็รวมถึงแฟนๆทุกคนนะครับผมก็ถ้าไม่มีผู้ชมทุกคนไม่มีแฟนๆก็ไม่มีพวกเราวันนี้ครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ
อ่ะมาถามนี่ดีกว่า
ครับ ถามเรื่องอะไรครับผม
เออคุณจูคะ
ครับ
คุณถูกแบนจากการ ไปคอนแฟนคอน
แฟนคอนใครครับ
เป็นคนไทยครับ
แม่ค่ะ
แฟนคอนโฮ
พูดเลยว่า
ฮะ
อาจูห้ามมา
นี่ใครพูดยายซังพูดเหรอ
ใช่
ฮะ โฮคาซังพูดเหรอ
เขาบอกว่าให้อามาร์คมาได้คนเดียว
ให้มาร์คมาได้คนเดียวด้วย
ใช่
ยายยายซังพูดเหรอครับอ๋อเหรอ
ใช่เจซาบอกว่าให้อามาร์คมา
เอาไงดีเอาไงดี
อ่ะฝากไปถึงยายซังพ่อๆกับป๊าป๊าด้วยนะ ถ้าฉันไปอยู่บนเวทีอย่าหนาวแล้วกัน
เขาไม่ให้ไปพี่เหรอ
ก็เดี๋ยวกระโดดลงไปเลย มีจะมีซีน
อ๋อ เขาห้ามก็ก็จะขึ้นด้วย
จะมีซีนวิ่งวิ่งแล้วก็กระโดดขึ้นไป
คือต้องวิ่งขึ้นเวทีไปเลยไม่ต้องเชิญก็ได้
ใช่ ใช่ไม่ต้องเชิญก็ได้ครับ
เนี่ยดูเมื่อกี้ฟังแล้วแอบช็อกเหมือนน้ำตาจะไหล
ช็อก เพราะว่ารู้สึกว่าเอ้ยซังที่เราเห็นนะก็เป็นเด็กที่น่ารักเคารพผู้ใหญ่แล้วก็แบบเคารพอาจู แต่หลังๆอะพออยู่กับพ่อๆกับป๊าป๊าเยอะเริ่มเรียกว่าอาไคจูอาสัตว์ประหลาด
โอ้โห
เด็กกับเขาหัวอ่อน คือพ่อๆกับป๊าก็อย่าไปกล่อมอะไรเด็กเขาเยอะ มันไม่ใช่ความจริงก็ยังจะไปสอนเด็กเขาอีก อืม อย่างนี้ไม่ไม่ไม่ไหวนะผมไม่โอเค
เขาเขาย้ำนะว่าอาจูน่ากลัว
เขาย้ำหลายครั้งเลยนะ
จูเนี่ยนะน่ากลัวเฮ้ย ถามจริงนี่จูใจดีที่สุดแล้วจูเป็นอาจูที่น่ารักของหลานๆด้วยซ้ำ
ไม่นะ แต่พอถามเขาเลือกอามาตลอด
อะไรนะครับ
เขาเลือกอามาตลอดบอกว่าให้อามามาให้อามา
เขาจะเอามาตลอดเหรอ งั้นงั้นงั้นยายสั่งให้ยายสั่งดูหน่อยถ้าถ้ายายสั่งอยากให้อามาไปก็ต้องให้อาจูไปด้วยครับ
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาเดี๋ยวอามาไปขึ้นเวทีปกติเดี๋ยวเดี๋ยวอาจูเดี๋ยวให้เขาวิ่งขึ้นไป
ได้เดี๋ยววิ่งขึ้นไปครับ
วิ่งขึ้นไปนะวิ่งตามมานะ
ครับ
อย่างเวลาเวลาเจอนี่คือหลานไอ้นี่ไหมเข้าหาใครส่วนใหญ่
เอาจริงๆนะ จูไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในโรงเรียนอนุบาลนะ หลายๆคนเนี่ยหลายๆคนนะที่จูเด็กๆที่จูไปสัมผัสมามีมีอาการสนิทกับจูแปลกๆบางคนเนี่ยไม่เคยเจอแต่ว่าเริ่มแบบว่าแซวจูเริ่มแกล้งจูล่าสุด
เด็กๆเขาเล่าให้กันฟังไงเขาเขามีสังคมเด็กเล็กอยู่
อ๋อเขาเล่าให้กันฟังเหรอ อ๋อเขาสังคมเด็กเล็กเหรอเขา
ใช่
แต่เหมือนอาจูจะเป็นโดนแบนจาก
มีไลน์กลุ่มเหรอ
แก๊งเด็กเล็กอยู่นะ
ก็นั่นน่ะสิ จูก็ไม่รู้ว่าทำอะไรเข้าไปนะเขาถึงแบนจูกันล่าสุดพี่เพิ่มเนี่ยเขาก็ไม่เอาจัมโม่แล้วนะ
เหรอ
เออเขาบอกแล้วพี่เพิ่มเพิ่มพี่เพิ่มภูมิบอกว่าจัมโม่หล่อแปลก
โอ้โห หออะไรแปลก
ๆเทโมแต่เทเป็นรางวัลอย่างอย่างนั้นน่ะเพิ่มไม่เอาแล้วครับพูดอย่างนั้นประมาณนี้นี่ก็งง
มารู้สึกยังไงกลายเป็นว่าอาจูกับจัมโบ้นี่คือ
ๆเออรู้รู้ ผมรู้สึกว่าลูกเรานี่เหลือตัวเลือกอะไรบ้างเนี่ย <laughs> เหลือเหลือฟอกอ
เฮ้ย ตัวเลือกของลูกเราเนี่ยมันจำนวนประชากรบนโลกเนี่ยมันมากมายเราจะไปอยู่กับเด็กกลุ่มนั้นทำไม เราเนี่ยก็สามารถที่จะไปหาที่อื่นได้ลูกเราก็หล่ออยู่แล้วมีสกุลลุนช่องเป็นแบบว่าที่นับถือของหลายๆคน
อ๋อ โอเค หลายๆคนด้วย
ไหนเป็นตัวปล่อย fake news เกี่ยวกับบ้านเราบ้าง
บ้านเยซังเนี่ยแหละครับ บ้านเนี้ยแหละควรจะล็อกกรไม่ให้ใครออกจากบ้านเลยสักคน ยังไม่เข้าใจเลยว่าทำไมถึงแบบว่าทำไมทำไมทุกคนถึงให้สัมภาษณ์เขาตลอดเวลาคือยิ่งเขาพูดเนี่ยเขาก็จะยิ่ง discredit บ้านนี้
อืม
บ้านนี้เนี่ยรับไม่ได้นะเอาจริงตระกูลเราเสียชื่อเสียงนะ
ผมนี่เสียชื่อเสียงสุดเลยตอนนี้ <laughs> ล้อเล่นครับล้อเล่น
มาร์คเป็นยังไง เพราะว่าไม่ว่าบ้านไหนเขาก็บอกว่าอามาร์คได้ แต่จัมโบ้กับจูไม่ได้
ทำยังไงดีบ๊ายบาย <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นไม่ได้เราเราต้องอยู่ด้วยกันนะครับต้องไปด้วยกันไปด้วยกันสามคน
ครับ
ต้องบอกจัมโบ้ไหมว่าแบบเฮ้ยเพื่อนจะคบยังไงอะไรยังไงต้องทำตัวใหม่หรือเปล่า
ไม่เป็นไรให้ให้ ให้จัมโม่เขาเป็นตัวของตัวเองครับผมเพราะว่าเป็นเป็นตัวของตัวเองเป็นมีเสน่ห์ที่สุดแล้วถึงใครจะไม่ชอบก็ไม่เป็นไรแต่ดีกับดาดารักโมที่สุดครับ
ครับ เลี้ยงด้วยความรักอะครับก็เลยแบบว่าโตมาก็แบบว่าเป็นที่เอ็นดูของใครหลายคนถ้ายายซังอะเลี้ยงมาแล้วก็แบบเป่าหูนู่นนี่นั่นแบบว่านางก็โตมาเป็นตัวอย่างที่ผิดๆไง
อืม
ถ้าหลังจากนี้เด็กๆนะ หยุดดูยายซังได้นะแล้วมาดูจัมโม่เป็นตัวอย่างได้ <laughs>
อืม
เออ หลายคนลุ้นไง
เขายังเรียนเขายังไม่ค่อยทำการบ้านเลยครับคือ คือตอนเนี้ยเราต้องทำแบบถ้าถ้าถ้าน้องอ่ะเรียนแบบว่าถึงขั้นสูงสูงแล้วอ่ะน้องก็จะสามารถพูดได้อย่างเพิ่มเนี่ยเขาเรียนเก่งอยู่แล้วเพราะว่าโอ้โหพุก็เรียนเก่งคุณปอนี่เขาก็เป็นถึงวิศวะ
อืม
เขาแบบเรียนเก่งอยู่แล้ว อย่างเราเนี่ยคือสมัยเราเกเรไงเราเราเรา
เฮ้ยผมก็เป็นวิศวะ
อ๋ออ๋อ
ผมก็เป็นวิศวะ
ใช่แต่ว่าไม่คือนี่คือข้อเสียของจัมโม่จัมโม่อ่ะไม่ได้ไม่ได้ด้ามาเลยได้แดนมาเต็มๆเราเนี่ยเกเรไม่ค่อยเรียนไงก็เลยแบบว่าเรียนหนังสืออะไรเงี้ยทำกันบ้งกันบ้านไม่ค่อยทำจัมโม่ก็ติดมาก็เลยแบบว่ายังพูดไม่ได้เพราะยังทำกันบ้านไม่ได้อยู่ดี
อ๋อ อ๋อ เออ
ครับ
เรารู้สึกยังไงคะได้เลยไหม
รอรอลูกโตก่อนนะครับรอลูกโตเขาอาจจะยังไม่ถึงวัย
มีมาตรการอะไรไหมเรา
อะไรนะครับ
มีมาตรการอะไรไหมที่แบบเออให้ลูกเราได้แบบ
ก็ผมคิดว่ามีมาตรการอะไรใช่ไหมก็คิดว่าลูกน่าจะต้องอยู่กับผมเยอะหน่อยน่าจะจะจะดีขึ้น
อาจจะต้องไล่ใครไปอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ไม่ไม่มีไล่ใครไปอ่ะเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูแลลูกให้ให้ดีมากขึ้นเองครับ
คือสาเหตุเดียวเลยนะที่จัมโม่ยังพูดไม่ได้นะเพราะว่า แบบว่าจูขโมยเด็กหัวใจเด็กสาวไปแล้วครึ่งประเทศกลัวว่าถ้าสมมติว่าจัมโม่พูดได้อีกครึ่งหนึ่งอ่ะอีกครึ่งหนึ่งมันจะไปอยู่ในมือหลานไง เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเด็กสาวจะหมดเด็กสาวจะหมดโลกใช่ไหม
ใช่โหประชากรมันไม่พอไง
เข้าใจเข้าใจ
มาโอเคไหมอะตอนเนี้ย
โอเคครับเยี่ยม
ไหวไหว
เยี่ยมเยี่ยมเลยครับ
เขาร่วมเขาร่วมมาเขาร่วม
เขาเริ่มเหรอโอเคโอเค
เราเขาร่วมตอนนี้เขาร่วม
อ่ะอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
ไปเอ่อไปเล่นซีนหวานมา
ครับซีนหวานกับใครครับ
กับ
ฮะ
กับบุ๊ก
พี่มาได้เห็นหรือยังคะซีนหวาน
ผมเห็นผมเห็นตลอดผมเห็นตลอด
อ่ะ ขอรีวิวหน่อยค่ะ
เขาเป็นเพื่อนกันไม่มีอะไร เดี๋ยวเขาก็เป็นเขาเป็นเพื่อนสนิทกันไม่มีอะไรมากกว่านั้นนะครับผม
เออพอได้เห็นช็อตหวานแบบนั้น
ผมก็เห็นพร้อมทุกคนนั่นแหละผมเห็นพร้อมทุกคนในจอ
ก่อนไม่รู้บอก
ไม่รู้ผมเขาเป็นความลับผมไม่รู้เขาเขาเพราะว่าเขาเขาไอตัวละครที่เขาไปรับเชิญก็เป็นความลับใช่ไหมไม่เขาไม่ได้บอกใครครับผมก็รู้ตอนนั้นเหมือนกันรู้พร้อมทุกคน
พอเห็นแล้วแบบ อาการครั้งแรกที่ได้เห็น
ก็น่ารักดีน่ารักดีครับผมก็เขาเป็นเพื่อนสนิทกันไงเขาก็ดูดูเขามองหน้ากันเขาก็ยิ้มให้กันน่ารักดีมันมันมันเป็นโม
ไม่มันตลกหน้าเฉยๆตลกมันตลก
มันเป็นมันเป็น moment ที่เราไม่ค่อยได้เห็นในชีวิตจริงไงเพราะว่าปกติเขาจะทะเลาะกันแล้วเราเราได้เห็นแบบว่าเขามองหน้าเขายิ้มกันก็เออมันก็ก็ดีก็ดี
อ่าใช่ใช่ Y Universe มีรางวัลนักแสดงยอดเยี่ยมไหมสำหรับซีนนั้นเนี่ยโจควรได้หนึ่งรางวัล
เสียงในหัวทำไมอ่ะเล่าให้ฟังหน่อยสิ
พูดจริงๆ
เสียงในหัวเราอ่ะเสียงในหัวเราอ่ะ
มันต้องหวานมากมันซบไป
เอาจริงนะแบบว่าบุ๊กมันชอบยั่วโมโหอ่ะมันชอบแบบว่าคือ มันเป็นพื้นต่างระดับแล้วแบบว่าพี่เติ้ลน่ะทางภาพเขาอยากให้แบบว่าจูอ้อมหลังไปเล่นไวโอลินให้บุ๊กอะไรเงี้ยเอาแล้วพื้นมันไม่ได้จูก็ไปเอาถุงทรายมามาถมแล้วก็ยืนแล้วมันก็แบบแซวอยู่นั่นแหละแล้วหันมามองหน้าหันมาแบบว่าจูก็เล่นแบบโอ้โห
อ่า อ่า
เข้าห้าสี่สามสอง action แบบหล่อเลยอ่ะตาม inner ตัวละครจูเลยไอ้บุ๊กมันหันมาแล้วมันก็ยิ้มคือแบบมันจะยิ้มทำไม
ใช่
มันเราทำงานอยู่เพื่อนเราต้อง professional หน่อยครับ
เราไม่ได้หวั่นกับสายตาเขาสักหน่อยเลย
ไม่ครับหน้าบุ๊กค่อนข้างตลกนิดหน่อย ไม่ไม่เคยหวั่นไหวกับสายตาบุ๊กอยู่แล้วครับ ใช่ครับ
ก็คือสามารถคือหลังจากนี้จะมีหวานอีกไหมมีมีมีโหมดหวานไหมอีกไหม
เขาตุยไปแล้วไม่เหรอในเรื่องครับ
จะ ไม่นี่มันเป็นภาพอดีตภาพอดีต
อ๋อหมายถึงว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเล่าให้อดีตเพิ่มใช่ไหมมีไหมมีไหมในอดีตมีเล่าเพิ่มไหม
แบบว่า ใช่ใช่ ไม่มีแล้วไม่มีแล้วหมดแล้วหมดแล้วหมดประมาณนี้แหละ
ไม่มีแล้วนะโอเคโอเค
แล้วก็มีอามีซีนดราม่ากับพี่ฟอสด้วย
ครับ
พี่ฟอสเขาพูดเอาไว้ว่าเนี่ยซีนเนี้ยเขาเป็นซีนที่เขาเฝ้ารอเลย
เขาเฝ้ารอเนี่ยครับตอนที่เขาถ่ายเนี่ยเขาสบายสุดเลยเขานั่งอยู่บนหัวปลายเตียงแล้วก็คอยโค้ชคือจูต้องเล่นเป็นคนป่วยแล้วจูก็แบบป่วยมากแบบว่าแบบว่าใกล้ตุยละ ฟอสก็แบบว่า
อันนี้ spoil ไปเนี่ยเดี๋ยวเล่าแล้ว
อันนี้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอาเล่าแล้วโอเค
แบบว่าใกล้ตุยแล้ว
เพื่อนเดี๋ยวเรามีสาย
จูก็นอนอยู่บนเตียงแล้วแบบว่าฟอสตอนแรกอะปากแดงเลยจูปากแดงเลยเพราะแบบ มึงดูยังไม่ค่อยป่วยว่ะเพื่อนไป drop ปากหน่อยไปแล้วก็เอาแป้งมาทาปากแล้วก็แบบว่าเล่นกับจูแบบแต่ซีนนี้เป็นซีนที่นางชอบมาก
ซิดเลย
ครับก็ฟอสก็เป็นพี่ชายจูที่ดีครับเล่นเล่นได้ดีครับ
เขาได้เป็นคนเท่เลยเนาะ
ครับเขาเป็นคนเท่อบอุ่นเลย
ก็คือ รอดูอ่าดูซีนจูกับบุ๊กไปแล้ว เดี๋ยวรอดูพี่เกดกับหมา
ในไหนครับ สิยี่สิบเอ็ดเหรอนักแสดงอ่ะเล่นได้ก็มีถอนได้
ใน โอ้โห
เดี๋ยวจูเลือกเองเลยคราวนี้จูเลือกเอง
เพราะเพราะว่ายังไม่ได้เปิดกล้องยังไม่ได้เปิดกล้อง
ใช่ยังไม่เปิดกล้องเดี๋ยวจูเลือกเองเลยคราวเนี้ย
เอาใครมาแทนเอาใครมาแทน
ตอนนี้ตอนนี้จริงๆกับเพิร์ดน่าสนใจ
เพิ่มแล้วนะ
เออเพิร์ดน่าสนใจ
เราเลือกตัวเลือกเพิร์ดมาแล้วเหรอ
ใช่เราเลือกเพิร์ดมาละ
อ่าอ่ะเดี๋ยวรอดูว่าจะมีการเปลี่ยนตัวอะไรหรือเปล่าโอเคค่ะขอบคุณค่
ครับ
ขอบคุณ
ขอบ
ะ
ครับขอบคุณครับ
คุณครับ
เออยิ้มเลยจ้า เออ เออ